อ่ะปามารับเนี่ย
พี่มาหน่อย
นั่นไงเป้าหมายแม่งชัดเจนยังไงเฮียเลดเกมมันขึ้นบ้านกูไม่ได้หรอกสัตว์
เฮ้ยวาสวยจัดเลยนี่ว่า วาทางซ้ายมีความช่วยเหลือ
ตาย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 โอ้โหพี่กิตโอ้โห ใจร้ายเกิน
ยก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 
พี่กิต3 วิพี่ 3 วิ
เฮ้ย ยา
ไหวป่ะมาช่วยมาช่วยแล้วสองคน
ต่อ
เตะได้เตะได้เตะได้ที
มาช่วยแล้ว บกเลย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 
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็น
มามามาไหวอยู่ไหวอยู่ ตายตายตาย
ว่าไม่ตายสักทีเฮ้ย
ตายหมดตายหมด
เอเชีย
รัดแต่งงานฮะไปเปิดแหวนให้เขาแล้วก็พูดว่ากาบาริกาบาริ
กบริกบริ
กาบาริ
กบริกมาริ เยี่ยมีการปั่นจังวะเอ้ยเอ้ยอย่างนี้ได้เลยพี่ได้เลยละได้เลยละ
สวยสวยสวย
มาลงล่าง
มาหลอดรอประดาดา
ทำกู
อะไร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 
เฮ้ยมันฟิกมายิงกูไอ้กาย
โอ้ยโอ้กูไม่น่ารีบแดดเลยว่ะไม่งั้นได้ฆ่าสัตว์เอ้ย
เป็นเชี่ยอะไรเนี่ย
แก่มันเอาแก่มันเอาคลิปอ่ะ
เฮีย
ขอตันทีนึง
สวยพี่การ
ไปเวฟไปสอง
มันเห็นเหรอวะ
ยิงไม่แม่นยิงไม่แม่น เอาเวฟหน้าไปแล้ว
กูยืนมาขนาดนี้แล้วกูยืนต่อกูบอกเลย
ไอ้บนเข้าบนเข้ามาหลอดกับมีพิษไป
ไอ้เหี้ยทำไมมันกลัวมึงวะเลือดมึงเหลือแค่นั้นเอง
บนระวังบนระวัง
ไม่มีอะไรพี่บนไม่มีอะไรพี่ มีมะ
โอ้เสียเวลาสัตว์เลยไอ้เหี้ย
ไม่เล่นวะ
บู
สัตว์บู
เฮียพี่มันเอาบูมันเอาบู
ไอ้ตอนแรกแม่งก็แบบกล้าเล่นมากเลยนะเว้ย
โอ้บู
สักพักหนึ่งก็ไอ้เหี้ยไม่เล่นเฉยเลย
เออ ไอ้สัตว์เอ้ยเสียเวลาสัตว์เลย
ไอพี่ผมเตะได้แล้วตรงเนี้ย
แย่แล้วกูเงินห้าได้วะ ได้
คนเราแม่งอยู่ดีๆก็แข็งแกร่งอยู่ดีๆก็
เฮ้ยเวทป่ามันเวทป่าเรามันเวทป่าเรา
กูตายว่ะเพื่อน
เก่า
มันเวทป่าเราเวทป่าเรานะ
มาทิ้งเลยว่ะ ไม่งจูกูอ่ะ มันฟิกเหรอวะ
ตามโดน น่าฟิกนะ
มันฟิก อ๋อ กันหายละโอ้ยเฮียเอ้ย ตายไม่เห็น
เฮียกายยีสองตัวแล้ว
มันเล่นไอมาหลอดกับ
สัตว์
รู้ตังพี่แกเนาะ
เฮียกูโดน ไอ้กูโดนเรือม้ามาฆ่าอีกแล้วอ่ะ
มันตัวโถมอ่ะ
เฮียเซ็ง
ใครโดนมันอ่ะ
มูหลากูจะไม่พังงาดเลยปะเนี่ย
แอบดักแทงกูด้วยแสบ
ขอบคุณ100 ดาวด้วยครับ
เฮ้ยกูรู้สึกกูเละๆแต่เงินไม่ค่อยเท่าไหร่นี่หว่า โอ้โห
เต็มป่าเลยเว้ย
ไปด้วย
เลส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 
เข้าป่าเข้าป่ามันเข้าป่ามันมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วเล่นได้เล่นได้มาช่วยแล้ว
นี่มาดีมาดีมาดี
มากันเลสที่อย่าไปเข้า
โอ้ยเอาสุยกู
solo queue
เฮ้ยสวยกันโอ้โหมัน
ต้องโดนอีกสักกี่รอบถึงจะเข็ดฮะ
เหี้ย5 นาทีเพิ่งได้ดาบโซเลเวอร์แย่แล้ว
เหยียบกูแล้ว มาดิครับรอเฮียอะไรล่ะ
แย่แล้วว่ะ
นั่นบามารับเนี่ย
พี่มาหน่อย
นั่นไงเป้าหมายมันชัดเจนยังไงเฮียเลดเกมมาขึ้นบ้านกูไม่ได้หรอกสัตว์
เฮ้ยวาสวยจัดเลยนี่ว่ะ วาทางซ้ายมีความช่วยเหลือวาน้อย
ไม่ไหวไหวไหวพี่
โอ้ว่าโหดเกิน
สุดยอด
มาหน่อยมาหน่อยพี่ ผมไม่ได้วะ
เอ้ยเหมือนกูตัดวาร์ปมาหลอกได้ป่ะเพื่อน
เอ้ยกลางโอ้โหลีชีด
เออ มันกระสุนมันเหมือนมันออก
โฮลีชีด
ออกแมปเอ้ยโดนเอลสูมั้งเออโดนเอลสูใช่
โอ้ย sorry
ไม่เป็นไรพี่
เฮียโดนดักแล้วอย่าทำกูไอ้หมีชั่ว
ผมมาช่วยพี่กิต
กู
พี่กิตโดนชุดเดียวพี่ตายปะล่ะ เอ้ยได้นะพี่
ครึ่งหลอดครึ่งหลอดมีครึ่งหลอดมีครึ่งหลอด
ตาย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 โอ้โหพี่กิตโอ้โห ใจร้ายเกิน
ยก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  ซ้ำซ้ำ
โอ้ยพี่มันแข็งว่ะพี่
เฮ้ยใจกล้าเกินเฮีย
ไอ้ล่างไปล่างไปอีกนิดไปอีกนิดไปอีกนิดไปบน
ตายตายตาย สโลว์ให้
อีกนิดไปบน
เฮ้ยโบกได้ป่าวะ
พี่กิตพี่กิตพี่กิต3 วิพี่ 3 วิ
เฮ้ยอย่า
ไหวป่ะมาช่วยมาช่วยแล้วสองคน
ต่อ
เตะได้เตะได้เตะได้ที
มาช่วยแล้ว บอกเลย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 
โอ้ใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นเฮีย
มามามาไหวอยู่ไหวอยู่ ตายตายตาย
ว่าไม่ตายสักทีเฮ้ย
ตายหมดตายหมด
มึงก็เล็งกูเลยไว้เฮียมึงคลิกมาเพื่อจะคิวสองใส่กูนะ
บังว่ะ
แต่ไม่ที่ดึงกัน ใครจะใครแรงกว่ากัน
ไอ้แพนด้า
พี่ดู พี่มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวมามามาผมเตะแพนด้าพี่แพนด้ามาชัวร์100%พี่ชนะ มามา สวย โอ้
แห้งว่ะ
โห
อย่าแห้งสัตว์
มันเอาดาร์กเปล่าวะพี่
เฮีย เราดาร์กปล่อยมันไปไปมันมาหรอก
ไปได้อะพี่ผมว่าไปได้นะ ไปไป
ไปเลยไปพี่ไปเลยพี่ไปเลยผมขับเงาไปได้
เอ้ยอีกนิดอีกนิด เอาอีกนิดอีกนิด
เอาได้อีกนิดอีกนิดอีกนิดตายอีกนิดตายอีกนิดตาย
ตัวป้อมล่างให้
กายมาเร็ว โอ้ยได้มันไม่ครบไม่ครบบอกเลยไม่ครบ
อย่าตีรถอย่าตีรถตรงกลาง
เล่นหน่อยพี่
เล่นดิ
เล่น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  เดี๋ยวป้อมกลางดีกว่าเพื่อน easy กว่า บนคลิปเขเข้าเว้ยเพื่อน
เฮียบนว่ะ
กลางแตกกลางแตก แล้วกูได้กลางสองป้อมเนี่ยทำมันเล่น
เออเอาเลยเอาเลยพี่ดูให้
พี่กินผมช่วย เตะตาย
damage แค่นั้นจะมาเอากูเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกิจมาช่วยแล้วกิจยิงเลยกิจยิงเลย
เอาเหี้ยรูดใส่ยิบเลยนะ
<laughs>
เกมกาก
เดี๋ยวผมดันบนเองพี่วะ ไปเลยพี่ไปเลยพี่กายตูดเต็มเลยพี่
กายได้ว่ะ
ได้ป้อมแล้ว
แรกสอง
ชีวิตต้องแลกด้วยป้อม
โดดแม่งเหมือนไม่เคยมีดาบแดงกันเลย
ขอบคุณสิบได้ขอบคุณกนกวันนะขอบคุณมากครับ สองป้อม
โอ้ ข้างล่างเรียวสุกับเรียวมะ อยู่ ไปด้วย
กิจทางนี้กิจ
สู้ได้อุ้ยเฮียเอลสุ
สวยโอ้โหจัดเลย ไอสัตว์ฟิวเดอร์ซัน
เอ้ยมันจะมายิงโดนกูอีกเหรอวะเนี่ยเอลซู หนี
อย่า อะไรถามจริงถามจริงเอา
อ้าวโดน
ถามจริงถามจริง
กระสุนปริศนา
ถามจริงจะมาสู้กับคิกซี่อะถามจริง1-1น่าจะมาล้วงคิกซี่เหรอครับ
ปิดล่างได้เหรอวะ
ปิดได้ต้องให้ลัมเบอร์แทงอะ
ไปแล้ว
แบบสัตว์เลยเดี๋ยว
อ้าวมันรีเลือดได้ไงวะนะ
เอลสุข้างล่าง
เอาเปล่าเอาอันนั้นมันยิงกู
อุ้ยเฮีย
เอาเหรออะไรถามจริงอะไร3-1ช่วยด้วยช่วยด้วย ถามจริงถามจริงถามจริง
ไงนะ
3-1 เหรอ
ตายหมดอย่าตายหมดอย่าตายหมดอย่าตายหมด
ได้หมดได้ไปสองได้ไปสองแล้วกิจที่ได้ไปสองแล้ว
สวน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 
อะหมายถึงอย่าตายหมดไม่ใช่ได้หมด
ระวัง สวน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 
ได้หมดได้หมดแล้วได้หมดแล้วได้หมดแล้ว ถ้ามาหลอดบอกกับเด็กอนุบาลอันนี้คือแบบสุดๆอะโคตร pro player อะกาย
โอ้ยเยอะ
เฮ้ยคีบบนอย่างรวยเลยว่ะ ตายป่าวะ
ดาร์กไปแล้ว
ไม่ตายเลยไม่ได้
เดินไม่ได้ กายอย่างรวยเลยอ่ะ ไม่รอเพื่อนเลยเหรอ
ไม่รอเฮียรีบ
เพื่อนสามคนเพื่อนสามคน
ไปทำอย่างอื่นกัน
<laughs>
ไอเกมกูโดนเยอะจัด
ไม่ดีเอาไงดี แล้วเปิดแมปมาแล้ว
แคบแคบแคบ
คน
เฮ้ยเราจะโซนกันอย่างนี้จริงเหรอ
เราไปออเคลียร์ล่างไหมเราเป็นยอนอะ
ไอ้บนเข้าแล้วบนเข้าแล้วเล่นปะกีบบนเข้าอ่ะ
ไอ้วะ
เอาโทษโทษโทษพี่
กีบบนเข้ามันกันสองคนเล่นปะกันสองคน
ไม่เราต้องเออ
นี่แพนด้า072นะครับ ดูหรือเปล่านะ
มันปล่อยเคลียร์แล้วพี่
คนที่โดนเหยียบหรือเปล่านะ ไม่กันไม่อะไรเลยว่าเฮ้ย
แพนด้าขวาเห็นปะ
เหยียบนี้ เห็น
เอา
เล่นขวาเลยพี่เล่นขวาเลยเล่นขวาเลย เดี๋ยวดันกลางมาให้พี่
ใส่แป้งมันจะหนักเกินไป
อยากเคลียร์คลิปตัวนั้นนะ
เดี๋ยวผมไปบอลเองพี่ผมไปบอลเอง
พี่เวอร์ พี่เวอร์สแต็กโฟม
There are no bad situations. There are only bad soldiers.
เร็วเอ้ยอีกนิดตายอีกนิดตายแม่งไม่ตายว่ะ
ตาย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 มาหลอด
ได้อยู่ได้อยู่
ป้อมแดงหมด
ตายแล้วมาหลอดตายแล้ว มาหลอดตายแล้ว
ตายตายตาย solo queue
เดี๋ยวสุดจะตายเดี๋ยวสุดจะตาย
มันไม่เรียนอะไรแล้วมันไม่มีอะไรแล้วนี่ไม่มีอะไรแล้ว
เราต้องเอาป้อมกลางเว้ยวาฝากตีมันนะ
พับรับโชค
ไหลแล้วพี่ไหลแล้วพี่พี่รับต่อเลยต้องเล่นต่อนะไม่งั้นไม่ได้อะไรเลยอะ
อย่าตีพี่เวอร์อย่าพี่เวอร์อย่า
ปะ
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว โอ้ ไม่ได้แล้ว
ตายจะตาย
พลาด
มังกรไหมพี่มังกรไหมพี่ คนเราเยอะกว่าพี่ช่วงเวลา10วิอะต้องเอาเลยพี่
ได้ มาเลยวัยรุ่น
มังกรมังกรมังกร ไม่ทันว่ะเราเจ็บว่ะ เฮ้ยพี่
ไปโซไม่ต้องเอาแต่โซนให้หน่อย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ผมต้องเลียวพี่เจ็บชิบหาย
เอ้ยเจ็บว่ะ
เดี๋ยวเป็นมูราดอะพี่เข้ามาก็ค่อยเดี๋ยวผมไปดู dark ให้ ไอพี่เติมเลยเติมเลยเติมเลยดักเติมเลย
อย่าเพิ่งบวกผมก็ติดไปอยู่
ไม่ได้บวกไม่ได้บวกไม่ได้บวกบวกเปิด map ให้เฉย
บวกได้แล้วบวกได้แล้ว สุดจะพร้อมมาตอนเนี้ย
มัง dark ไหมพี่ dark ไหม dark ก่อน dark ก่อน
ไปไปไป
เฮ้ยกูได้
ไม่เอา dark ก่อนพี่
หนึ่งได้หนึ่งรับหน่อยรับหน่อย
ไอ้ยถ้างั้นขึ้นเลยถ้างั้นขึ้นเลยถ้างั้นขึ้นเลย กลางกลางกลางเอากลางมาเลย
เหี้ยไม่โดนได้ยังไงวะเนี่ย
โหลูกโคตรแรง
แรงดีช่วงเวลาย้อนแล้วอะพี่ เอา
<laughs>
กลางไม่มาวะพี่ แพนด้ามันรอฟิกอยู่พี่
พี่เวอร์ก็แรงอยู่นะ กูได้เอลสูกูได้เอลสู
ไป
แพนด้ามาละ
ได้ข้ามไปได้แล้วข้ามไปได้แล้ว
กูได้หมดเลยกูได้หมดเลยจบแล้ว เฮียกูกลับมาจากสกอร์ 0-3 ได้ไงวะเนี่ยไอ้สัตว์ จาก 0-3 ไปเย้ย
เอาว่ากิจเอาหน่อยวะกิจเอาหน่อยวะ
เอาเดี๋ยวพี่
เอาหน่อยวะ เอาหน่อยวะ
จบทำไมอ่ะ
เออจบทำไมอ่ะ แค้นแค้น
ไอ้เหี้ย comeback จาก 0-3 เหี้ยจริงกูไม่เล่นแล้วมูลาด มาไหวแล้ว
เปลี่ยนแล้วแบบ
This will not go unpunished.
ทำงานก่อน
งานอะไรวะ
ได้
อ๋อ